สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนลนะคะ อันนี้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ท่านผู้ชม ที่กุสุมานแล้วค่ะ โอ้ยแม่เพียวจนกลัวเลยค่ะ ท่านผู้ชม สั่นเลย ชนแรงมากค่ะ ท่านผู้ชม ชนแรงมากค่ะ มอไซค์นะคะ ท่านผู้ชม มอไซค์อยู่ตรงนี้นะคะนี่ แม่แม่เพียวจนกลัวแบบสุดๆค่ะท่านผู้ชมโอ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะท่านผู้ชม สุดยอดเลย นี่นะคะซากมอไซค์ค่ะท่านผู้ชมไม่รู้คนบ้านไหนก็ไม่รู้ท่านผู้ชม น่ากลัวมากๆ ออบละกั้งละไปเด้อออบ
ละไปละไป
เคอรี่ฮะ
พี่ละละไปละโลดอีละ
เบเกอรี่ฮะโร
เจ้าละ
แล้วแน่นักเรียนไหน
เรียน
ปอ
สั่งแต่เอียดก็รถ
โอ้
เบียสู้ไป
ยก่อนเจ้า ก่อนเจ้าเมื่อเด้
ไปว่าไปสู้ไปสู้สู้ไปไปนะยาไปตำรวจล่ะ
เด็กน้อยนักเรียนนะคะท่านผู้ชมโอ้ย
รถเอาเลยสู้มา เป็นนะ
แล้วแน่นักเรียน ตั้มกับรถปูดจะได้ลง รถกระบะจะได้ เด็กน้อยนักเรียนนะคะนี่ น่าจะเป็นเด็กน้อยนักเรียนมัธยมนะคะท่านผู้ชม โอ้ยลูกเต้าไผ่เด้สองคนค่ะท่านผู้ชม สุดยอดเลย โอ้ยขาสั่นเลยค่ะท่านผู้ชมไม่เพียวกลัวเลย เอออันนั้นก็ยังบ่ทันมามูลนิธิโรงพยาบาลก็ยังบ่มาค่ะท่านผู้ชมน่ากลัวมากๆ โอ้ยเด็กน้อยนักเรียน จากลูกเต้าไผ่กับบ่จักท่านผู้ชมโอ้ยสุดยอดเลย ซนแหงขนาดแม่เพียวจนใจสั่น กลัวกลัวค่ะท่านผู้ชม กลัวมากๆ เบะบะสมะเบะหืมเบะเท็ดดอ โอ้ยมอไซค์ฟีโน่ท่านผู้ชมทะเบียนอย่างบ่จักจักลูกหลานไผเด้อนี่
ลูกก็เห็นเหตุการณ์เลยได้ยิน
เด็กน้อยนักเรียนค่ะน่าจะเป็นในรุ่นลูกกับเด็กน้อยก็น่าจะรุ่นไอ้ลูกแม่เพียวเนี่ยค่ะท่านผู้ชม น่าจะมัธยม กุสมานเท่านี้แหละค่ะ โอ้ ตัดหน้าเขาหานางหาตะกี้นี้
เขามั่นใจคือกันจ้ะ
เออยายก็จอดอยู่หันได้ยินเอียด
เพราะว่านี่
นึกว่าซนหมา
นี่ก็อยู่ทางในเฮือนได้ยินแต่เสียง
ผมเห็น ผมเห็นแต่อันมอเตอร์ไซค์กระเด็นซื่อๆครับผมก็เลยออกได้ยินเสียง
ปิวเลย บ่แม่นมาแต่เส้นอีกุดเท่านี้บ่จะละตัดหน้าสิยูเทิร์นเนาะ
เห็นเขาเจ้ามามอเตอร์ไซค์ออกมา
เออบ่ได้เบิ่งหยังเลยมัธยมเฮานี่นี่เนาะเกิบนี่เนาะ
น่าซิแม่นได้นี่
โอ้ยรุ่นเดียวกับลูกอียายนี่เลยเหรอบ่ จากลูกไผเด้
ต้น โอ้
รถซนรถซน
ไม่นะ
โทรแล้วพี่โทรตั้งแต่สามสิบวิแรกที่ต่ำเลย
โทร
หับแล้วโทรแต่สามสิบวิแรกที่ชนเลยป่านนี้ยังบ่เห็นมาอยู่นี่
โอ
นครก็โทรไปซ้ำคือกัน
้ นี่นะคะท่านผู้
โอ้
นานแล้ว
ชม
โอ้ยอันไอ้ว่าไอ้ไอ้ว่าดิ้นว่าตำเสียงตำม้ามันบอก
ห้องเอียดเลยได้ปูได้
อืม
โอ้นี่ว่าตำเขาว่าเขาตำได้ยินว่าตำม้า
เออ ห้องเอียดแล้วไป
ชนเขาว่าโทรตั้งแต่สามสิบวิแรกคุณได้ที่ไหน
อบตเด้นาง เทศบาลเขาเด้
เออ ไหนคะแม่บอก
แต่โรงพยาบาลซ่าขนาด
โอ้ยอีโตนซาดเดี๋ยวท่านผู้ชมเอ้ยเด็กน้อยรุ่นลูกแม่เพียวเนี่ยล่ะ ยอดเลย เห็นต่อหน้าต่อตาเลยค่ะขาจนสั่นเลย ขาจนสั่นเลยค่ะท่านผู้ชม เสียงเบรกแบบอยากแรงมากค่ะเสียงเบรกนะโอ้ย
ฮอดรถไฟอยู่ก็คือ หน้าเพื่อนคือแบบ นะฮะ
รถขี่ก็ไม่ได้ชะลอเลยเนาะเร็วๆกับบะก็ดี
อะไรก็เออเจียตู้คออะไรเด้
ฮะ
เออ
อืมเจียเจ้าบุญทางจากใต้เจ้าตัดเมี่ยงรถอะไรอ่ะ
ถึกตัดหน้าเขาเบรกบ่ทันอยู่แล้ว
ตัดรถกระบะ เองที่เราบานางค่ะ
อืม
เอาไปเอาที่ร้านนี่เดี๋ยวเนาะ
นี่ไหนก็เออตัวไหน
โอ้
พอดีสั่งเดิมให้ตัวเลยอีแค่ได้กำลังเอาเฮียบอย
ไอ้ท่าทางละแน่เนี่ยเนี่ยซอยเนาะ อันนี้กดให้ไหนอ่ะ
นี่ ไม่รัง
เอาทุ่งก็ที่ซอยโรงเรียนเนี่ยนาง
นี่จะซอยไหนแล้ว
โอ้เนี่ยซอยให้ไหนแสนไหนก่อนเจ้ามาฮะเอาไปเนี่ยพี่มา
เนี่ยเนี่ย
ฮะ
เนี่ยบรรทุก
เอาไปลองไปโลนแม่นั่งกับก่อนเจ้าให้เอ้ย ก่อนมาคน
ไม่ขึ้น
ก่อนมาคน
ไม่ขึ้นก็อันนี้จะเยี่ยมนี่เลย
โอ้ผู้เสนียดเปล่ายุล โอ้ยมาคนพอดีเรียน มัธยมให้ละไก
แต่วันลาน่าสิโทรแจ้งตำรวจได้
ตั้งโดนละได้นี่ได้ไอ้โทรหันใด มันไม่ได้ไกลเลยนะ
โทรหากระตัวนายกหนนะเจปูเอ้ย
โอ้ยจะจะว่าได้เบอร์นายกใครก็มีนะ
เออโทรโจนายกเลย
นี่ตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงสี่สิบสองเนี่ยมันเจ็ดนาทีเจ็ดนาทีเหรอได้
นายก โทรโจนายกรถ
ตั้งแต่เก้าโมงสี่สิบสอง
เจ็ดนาทีกับรถฉุกเฉินกับพัวล็อกอยู่ในมานางใน
เออ รถก็เร็วๆโอ้รถตอนนี้ก็หักมาหาเฮาระเบ้อเข้ามาเข้ามา
จะบอกจังสั้นไหมเฮ้ย
เอออะไรทำไมกล้วยตั้งฮะ ให้เลขให้สะออนถนน
คนแก่วิ่งไป
โอ้ยรอรถโรงพยาบาลนานมากค่ะท่านผู้ชมยังบ่มาเลยนี่เพิ่นก็โทรแล้วนี่
ใช่ใช่จบละ
รถ กระบะแก่อาหารทะเลเหรอวะเจปูไม่หันบุกหมดข้างหน้าจอดหันดิอาหารทะเล
คันดำๆ
แม่น
เออเราว่าตำมาคำเสียงแบบเสียงมานี่ล่ะบางตัวลงไม่ใช่หมาใช่ไหม
เอียดเลย เสียงเบรก
อ๋อ
<laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หักใบไม้กันไว้ปะจัก
รถพยาบาลมาแล้วนะแต่เหลือรถตำรวจนะ
เพราะว่าต้องอันนี้ไอ้กดเนี่ยโกก้างเลยเลยเนาะเลนไหนเนาะ ก่อนเจ้าให้นั่งก่อนเจ้าให้กันมานั่งโอ้ยบ่คนน่ะมุดโลน
เออ
บ่กล้าเบิ่ง
กาเบิ่งอยู่หักคือเบาใช่ไหม เห็นแล้วก็
มันไปโรงเรียนอยู่บ่คือแต่งสุดเนี่ยนี่วะหักมีสมุดเรียนหั่นเนาะ
มาแล้ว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 
โอ้ยลีกรถนะนางเอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วค่ะรถโรงพยาบาลมาแล้วท่านผู้ชม โอ้ยยานยานยานเต็มที่เลย
ไปไปมาแล้วมาแล้ว
เปอะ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  อืม บอกว่าให้ลูกขี่รถละปู่เอ้ยแบบนี้ เด็กหน่อย
เออเห็นก็ดีอย่างนึงบักเปียข่อยก็ได
เอ้อ
ได้ย่างเสียย่างจักสิว่าสะใด
ให้บ้านไรยาย
เอาทุ่งเนี่ยซอยกดไปปะโลนแม่ก่อนเจ้าตัวอะไรจริงเออติเลนี่เรียนให้ได้ในนางฝน
บ่หัว นางนี่ก็คุ้นๆอยู่
ปะโลนแม่
ลูก
หน้าก่อนเจ้าอ่ะ
ระวังรถระวังรถ
ก่อนมาคนโลนกว่าตวง
นี่พ่อไปสุดแล้วน่ะ
เนาตัวจี้แน่นิ่งเนาสลกลอกกี่แน่นิ่งกี่
โอ้ยอันไหนก็ได้ว่าตรงรถตั้มกูติดบ่ยืนอะไร
ค่อยๆสเปียวสเปียวสเปียว
อ๋อล่ะ
ลบไป
บ่รถสไลด์ไปไกลขนาดมันส้นกับไผ
อาจูเสียบเอ้ย อาจูเสียบเอ้ยเจ้า
ซนกับรถเองน้ำบีทหารทะเลสิเองกี่
อ๋อ
โตโตจี้แน่นิ่งโตโตโตสไทยโตแน่นิ่ง
แม่ไหนอะไรเจ้าอะไรเนื้อเน่นิ่งนะ
ฮะ แม่โตสลกเรื่องในแบบบ้านเราตัวไหนตัวตู้
โตโตเอิร์ดโตโห
กว่าตัวปันก่อนเจ้าหน่อยเอ้ยเจ้าละบ่กว่ามาคนล้นฝนเอ้ย บ่ เพราะนั่งนั่ง อุบัติเหตุชนเด็กน้อยค่ะท่านผู้ชมเด็กน้อยนักเรียนมัธยมท่านนี่แหละค่ะ โอ้ยยันเป็นลูกหลานไม่เพียวเด้
ใช่บ้านใดเนาะ
ฮะ
ใช่บ้านไหน
นี่ ยันไทโซ่เขานี่แหละออกมาเส้นอีกุดนี่เส้นในข้างโรงเรียนนี่เออบอกคิวขนาดเบรกแห้งเลยนี่ ตัดหน้าเขาอีลีนี่
ด้านหน้า
นี่เลยเบิ่งหอยเบรกนี่ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยค่ะผิดถูกไงว่ากันนะคะช่องแม่ทำค่ะขอบคุณค่ะ